สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Gabenwood เก้าสิบเก้า Hidden Bucks นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงชื่อเกมถูกไหมว่าแบบชื่อว่า Gabenwood หรือว่า Gabenwood อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เกมนี้จะเป็นเกมมาหาเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเอ่อสกุลเงินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ จากที่ดูมา น่าจะเป็นประมาณนั้น มีจำนวน เก้าสิบเก้า อันนะคะ ที่เราต้องหาให้เจอ สัญลักษณ์แบบนี้ ก็ดูหาง่ายอยู่นะ ตัว S ซูเปอร์ฮีโร่ นี้ นี่ตรงนี้ อืม อ๋อ อันนี้ขยับได้ด้วยนะคะ ตัว S ก็ดูไม่ได้ยากปะ มันก็พอจะดูง่ายอยู่นะ ตัว S ตัว S หาตัว S อืม ขยับไปอีก อ๋อ นี่เห็น เห็น เห็น เห็นตรงนี้ ตรงคนที่เขานั่งอยู่นะคะ ตัว S ตรงถุงขยะ ตรงขวด ตรงไหนอีก ตรงตึกนะ ต้นไม้ อันนี้ไม่ใช่ อันเนี้ย ตรงนี้ ตรงยานอะไรสักอย่าง ไม่น่ามีละมั้งตรงนี้ เปล่า ตรงกองไฟนะคะ ตรงเสื้อ นี่ Gabenwood หรือว่า Gabenwood ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นชื่อเฉพาะอะไรสักอย่าง ตรงนี้มีไหม ตามหาสัญลักษณ์ของสกุลเงิน เหลือหกสิบสาม มีอีกไหมอ่ะ กลัวแบบ กลัวแบบตกหล่นอ่ะ แต่ไม่น่าตกหล่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่ตรงนี้ ตรงถุงเงินนะคะ อันนี้ไม่น่าใช่ นี่ตรงรถ ตรงรถ ตรงนี้ ตรงดาว ตรงดาวก็มี ตรงร อีก มีอีก มันเนียนอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตรงเงิน ตรงเงินอีก ตรงตัวอะไรสักอย่าง เอเลี่ยน มีไหมลงคน นี่ตรงที่ตู้เกมนะคะ เหลือสี่สิบห้าอัน อันเนี้ย สี่สิบห้า มีอีก มีตรง ตัว S ตรงน้องหมา ต้นไม้ แล้วก็ตรงเต่า ตรงเงิน อันนี้ไม่น่าใช่ กล้วย นก หลังคา ยู เอส เอ ต้นไม้ เหลือสามสิบสาม นี่ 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 อืม กลัวตกหล่นมาก อ๋อนี่ไง ธง เดี๋ยวนะ ธง ไม่เห็นนะเมื่อกี้ แล้วก็ เอ๊ะ ตรงนี้เห็นไหม ตกหล่น แถวนี้เยอะเหมือนกันนะ ตรงเนี้ย เนี่ย มันไม่ใช่ ชึบ นี่ตรงกล่อง ตรงเสื้อ ตรงเขา เอ้ย เห็นไหม ตรงดวงตาก็มีด้วย โคตรเนียน เนียนมาก เหลือสิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สาม สิบสอง สิบสอง เหลืออีกสิบสองอันนะคะ สิบเอ็ด สิบ หมดแล้วเหรอ เก้า แปด มีอีกไหม เฮ้ย ขาดแค่แปดอัน เป็นไปได้ไง ขาดแค่แปดอัน เป็นไปได้เลยเหรอ ที่เราจะหาไม่เจอ ดูใหม่ตั้งแต่แรกเลย เอ้ย นี่ไง เจ็ด โห ตกหล่นจริงด้วย เจ็ด เหลือเจ็ด เหลือเจ็ด ค่อยๆหา ตรงนี้ ตรงคนอะ เอ้ย นี่ไง โห ตกหล่นว่ะ หก แถวตรงนี้อะ นี่ ห้า เหลืออีกห้าอัน ตกหล่นจริงด้วยเห็นไหมทุกคน สี่ โห มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย สาม ใครจะไปเห็นวะตรงนั้น สาม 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 เหลืออีกสามอัน อันนี้ไม่ใช่นะคะ สาม เนี่ย สอง เหลืออีกสอง ไม่น่าเชื่อมันจะคลาดสายตาเราไปได้จริงๆ เดี๋ยวนี้อันหนึ่ง เหลืออันเดียว เฮ้ย นี่ไง เจอแล้วเมื่อกี้ อยู่ที่หอก อยู่ตรงหอก เจอครบแล้วนะคะ เย้ ในที่สุด หายากเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่ามันมันจะดูออกง่ายอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็คือหายาก นี่ตอนแรกอยู่ตรงเนี้ย ตรงตรงหอกตรงเนี้ย เออ เป็นไงล่ะ พอหาครบมันก็จะเป็นสีๆให้นะทุกคน อันนี้อันแรก แล้วก็อันที่สอง อันที่สาม ประมาณนี้ นี่ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเกมนี้ ไว้เรามาพบกันในเกมต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ